สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับขวัญอีกแล้วนะคะ ใน channel ขวัญ เลิฟสกุชี่นะคะอ่าคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวบ้านหมากันนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะว่ามันมีกระดูกหมาอยู่ด้านบนเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของบ้านหมานะคะเพิ่งจะทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้เองนะคะทำตามคลิปหนึ่งเนาะ โอเคเราไปดูข้างๆรอบบ้านและก็ในบ้านกันเลย
ก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ รอบบ้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ในบ้านนะคะ
อุ้ย อื้อหือ โอ้โห
ในบ้านนะคะก็จะเป็น ต้นไม้นะคะ เหมือนเขาเป๊ะเลย แล้วก็มีหมาฝังอยู่ในนี้ฝัง ขังนะคะ แล้วก็มีอ่างน้ำนะให้หมากินน้ำอยู่ตรงนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ